ว่าผลลัพธ์แบบเรียนออนไลน์กับสดเนี่ยคือผลลัพธ์มันไปอย่างนี้เลยนะมันต่างกันลิบลับเลยนะจริ่ง
ใช่ ใช
คือ
มันชัดจริง
ออนไลน์เนี่ยมันมาเพื่ออะไร มันมาเพื่อพอเรารับไว้ไปแล้วเนี่ย มันมาเพื่อให้เราฝึกฝน
มาทวนมาฝึกฝนมา
อ
มา
ืม
ฝึกฝน
หลอมคม
ทบทวน
อ่าให้เราอยู่บนไวฟ์นั้นแบบต่อเนื่องต่อเนื่อง
บนไว้นั้นตลอดเออ
ไม่ร่วงอ่ะ ให้มันอยู่
เออใช่
อืม
ตรงนั้นต่อเนื่องตรงนั้นพอครั้งใหม่มาเราก็วึบไว
ใช่
อืม
เวชั่นใหม่ แล้วก็ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อ
ฝึกฝน
แล้วก็ไปทวน
ง
อืม
เออออนไลน์มัน
อืม
ขยี้อยู่ในนั้นแหละ
เป็นสิ่งนี้นะ
พี่ก็จะบอกว่าการที่มาเนี่ยนะเหมือนกับคุณอะกินก๋วยเตี๋ยวคุณสั่งปุ๊บคุณนั่งกินเลย
อืม
ก็คือการมาเรียนสด แต่การที่คุณอะสั่งก๋วยเตี๋ยวกลับไปกินบ้านรสชาติเหมือนกันไหม
ใส่ถุง
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ใส่ถุง
เอออะไรอร่อยกว่า
กินร้านกินร้าน
เพราะฉะนั้น
ช่างเปรียบ
กินร้าน
ถ้าอยากได้อะไรที่มันอร่อยอร่อยนะแล้วละมุนละไม
น่ารักเนาะ น่ารักเนาะ ละมุนละไม
ละเมียด เด้
ของ
เออ
เนื้อมันละลายในลิ้นเป็นไง
แพง
เห็นภาพเลย
เราดูคุณ
เออ
ทำเอ่อเอ่อในพวกยูทูบเบอร์หรือว่าดูคุณภูมิธลิตดูใครทำกันแล้วแบบเออมันอร่อยยังไงวะอ้าวถ้ามากินเองเนี่ย
เอ
มันเป็นยังไง
จบจบ
อ จบ
คือคุณเอามาเป็นเลยคุณไม่ต้องแบบ
ไร้ข้อสงสัยอืม
ไรข้อสงสัย
เออเหมือนตัดสินใจปุ๊บก็นั่นเลย
มันแบบ แล้วมันเหมือนเป็น pattern นะ พูดพูดพูดกันไปปั๊บ แล้วก็มายกตัวอย่าง
ใช
มันเป็นเรื่องเดียวกันเลย่นะ
เออ เออเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย
แล้วก็มายกตัวอย่าง
อื
ใช่
อืม
มสุดยอด
คืออยากขยี้ให้เห็นชัดๆเลยไงว่าการมาเรียนสดกับการเรียนแห้งอ่ะมันเป็นยังไง
อืม
เขาเรียกเรียนแห้ง
ตบมือ
เรียนให้นะฮะ
นะ <laughs> เหมือนเราทำแลบไงเพราะว่าเป็นสายวิทย์มาใช่ไหม
เรียนแห้ง
การเปรียบเปย
ชอบอ่ะชอบ
เออ เออเรียนสดกับเรียนแห้งอ่ะก็เหมือนกับกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกับก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะเออชอบยังไงอ่ะคุณ
ชอบ
กินก็
ชอบยังไงคุณก็ได้อย่างนั้นอ่ะเออถ้าอยากจะได้ลิ้มรสอรรถรสในการกินอ่ะก็เหมือนการที่เรามาเรียนสดเนี่ยเราก็ได้สัจธรรมเพียว
กินแต่ที่ร้านมันอร่อยไง
ใช
ๆได้รับอะไร
่
เจ้าเก่งมาก
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะสั่นเข้าไปถึงในทุกเซลล์ของเราแต่ถ้าคุณนั่งเรียนแห้งๆอยู่อ่ะยัง
การเปรียบเปย
ชอบว่ะ
ไงวะ
เออเรียนแห้ง
เป็นยังไงมันมันไม่มีคู่สนทนาไม่มีคู่แมทชิ่งกันอย่างเงี้ยอันนี้เราคือเรามีการโต้ตอบมีการคุยกันมาถกสัจธรรมกันมันแบบมีแต่ปัญญาที่แบบมันโอ้โหสว่างขึ้นมาอีกสว่างขึ้นมาอีกทำไมตรงนี้ฉันเพิ่งมารู้อะไรเงี้ย
ใช่ เนาะ
ๆเฮ้ยแต่ผลลัพธ์
อืมเผื่อเวลาเราลืมไงเราก็กลับ่ไปกินอาหาร
ใช
ใช่
แห้งใหม่
กลับไปคลุกใหม่
อ่า
ใหม่
อืม
อืม
อ่าแต่อันนี้คืออาหารสดเพราะฉะนั้นถ้าอยากลิ้มรสที่แบบเลอเลิศแล้วอยากได้แบบว่าเหมือนเราไปนั่งกินในร้านอาหารมิชลินกี่ดาวอ่ะก็คือต้องมาเรียนสด
อืม อืม
อืม
แต่ถ้าเรียนแห้งนะอยู่บ้านออนไลน์อ่ะมันก็จะเป็นเหมือนกินข้างทางหรืออะไรเงี้ยนะถ้าเปรียบเทียบรสชาติอาหารหรือมื้ออาหารที่เลอเลิศนะฉะนั้นมันมันผิดกันมากเลยเพราะว่าการเสียดายตรงนั้นนะก็คือความไม่รู้ของมนุษย์ก็คือความโง่เขลาของมนุษย์แต่คนที่มีปัญญานะคุณต้องพาเอาจิตวิญญาณของคุณเนี่ย
อืม เรื่องความเสียดายเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้นิดนึง
มาสัมผัสตรงนี้เพราะว่ามันเป็นการสัมผัสด้วยจิตวิญญาณของแต่ละคนแล้วคุณจะได้รับแบบเหมือนวิญญาณคุณได้รับการปลดปล่อยจากกรงขังอะ อิสระโบยบินแล้วก็ไม่กลับมาติดกรงขังเดิมอีกเลยชั่วชีวิตของคุณอาจจะเป็นทุกภพทุกชาติเลย
ว้าว
ทุก
ก็ได้
อันนี้คือทุกภพทุกชาติและตลอดไปจริงๆ
ใช่ ตลอดไปคือคุณฟรีดอมตลอดไปแล้วก็คุณเข้ามาไถ่ชีวิตจิตวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระโบยบิน
ไถ่ชีวิต นึกถึงวัวแต่จริงเราไปมัวไถ่ชีวิตสัตว์
เสรีเลย ให้สิ่งสิ่งอื่น
ใช
ให้สิ่ง่อื่นแต่ไม่ไถ่ชีวิตให้ตัวเอง
แต่ไม่มาไถ่ชีวิตให้ตัวเอง